ลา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 ทำงานที่เรารักกันดีกว่า
บุ๋มบุ๋มเนี่ยปากกาเขียนไม่ติดเลยอะเราจะจัดการกับมันยังไงดีอะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้นะเราทำได้ นี่เลยเราก็แค่แยกมันออกมานะแบบนี้เลย กดตัวสปริงออกมาแบบนี้เลยจ้า นี่ไส้จ้ะแยกสปริงนะจ๊ะ เป็นโลหะนะจ๊ะ ตัวนี้ไส้นะจ๊ะแยกออกมาจ้ะไส้จ้ะไส้ตัวนี้ปลอกมันนะจ๊ะแยกออกมาจ้ะ นี่นะจ๊ะพอเราแยกออกมานะเราก็จะได้เป็นส่วนของพลาสติกนะจ๊ะเราสามารถเอาไปขายได้เป็นประเภทของพลาสติกรวมนะจ๊ะ พลาสติกรวมนี้เราก็ขายได้นะจ๊ะ ในส่วนของโลหะนี้นะจ๊ะสปริงในปากกาเราก็จะมีนะจ๊ะ เราก็แยกออกมาเป็นส่วนของโลหะก็ไปขายได้ส่วนไส้นะจ๊ะไส้ไส้ ไส้ปากกาพวกนี้เราไปทิ้งในขยะทั่วไปได้เลยจ้าลองทำกันดูนะคะยิ่งแยกยิ่งคุ้มยิ่งเพิ่มมูลค่าของขยะนะคะเพื่อนๆ